สวัสดีครับ ผมวสันต์เบนซ์ทองหล่อจะมาบอกวิธีลดน้ำตาลสำหรับคนเป็นเบาหวาน ง่ายๆเลยนะครับ เขย่งเท้าขึ้น ทิ้งส้น เขย่งเท้าขึ้น ทิ้งส้น เขย่งเท้าขึ้น ทิ้งส้น ตอนเช้า100 ที ใช้เวลา 3 นาที ตอนเย็นอีก100 ที ใช้เวลา 3 นาที วันละ 2 เซตพอ น้ำตาลผมลงจาก 200 เหลือ 120 A1C จาก 8 เหลือ 7 ผมทำแค่ 7 วัน ต้องขอบคุณคุณซูซูกิประธานบริษัทฮีโน่ เอาผลวิจัยของสถาบันโรคเบาหวานของญี่ปุ่นมาบอก ลองทำนะครับ อย่าขี้เกียจ ง่ายๆ ไม่เสียสตังค์ ได้ผลแน่นอน ขอให้โชคดีนะครับ อย่าขี้เกียจนะครับ สวัสดีครับ